เห็ดก็ออกพี่น้องจ้าเห็ดก็ออกจ้าเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย นี่เบิ่งแน่นี่
เอา ไก่เยอะๆป้าได้ก็ได้นี่นะ
ไม่ใส่ร้อย ใส่นี่ในหัวครัวได้ใส่ไปเบิ่งในหัวอุ้ยนี่เบิ่งแน่นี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 ่
เออเห็นอยู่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 
นี่ อุ้ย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 
อุ้ยนี่จุบุจิบิอยู่
ตะมุตะมิแบบนี้ก้มลงไป
นี่เก็บเอาเลยตัวนี้นะ
ไอ้นี่เนี่ย
จ้าจ้าอย่าขาดเด้อไร น้ำน่ะไปแล้วน้ำนั่น
แตกไปเลย
หมดแล้วร้อย
นี่นี่นี่ตัวนึงนี่
เฮ็ดจ้าพี่น้องจ้าแต่แต่ทางเดียวละเก็บแล้ว
โอ้ตีเดียดก็เลยเก็บ
นี่นี่นี่ใช่แล้วนี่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 
นี่
นี่คนนี้นั้น
นี่ได้แกงน้อยเด้อ
ก้มลงไปเพราะว่า
เออ
เฮ้ยอันนี้มันเท่าแล้ว
อืมอุ้ยอยู่ในหัวครัวนั่น
เซอร์เบิร์ดละบอ
อยู่ในหัวครัวนั่น
นี่ ไปเฮ้ย
อยู่ในหัวครัวนั่น อย่างเอื้อยไปเหยียบอย่างเข้าเจ้าได้นะ
ไหน
ไปเหยียบอย่าง สวัสดีจ้า อุ้ยในหัวครัวสิจะไปเบิ่งในหัวครัวก่อนเด้อเธอ
อ๋อ
เบิ่งเนี่ย โอ้นี่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
โอ๊ย
นะ
ไปลงแม่ไปไป
เบิ่งได้บักลายหนึ่งพี่น้อง ในหัวครัวนะก็มีจ้า
เอา
เอ้าบ่มีโทงถึงจะกระทือ
อืม
หืม
เฮ็ดจ้าพี่น้องจ้า ในใส
ไข่จ้า
แม่นตีเห็ดไข่นะ
โอ้ย
โอ๊ย
บ่ว่าเฮ็ดไข่นี่ นี่เฮ็ดไข่นี่น้ำ
แม่นตี ในใส ลงไปน้ำเห็ดออกอีกแล้วพี่น้อง เห็ดออกอีกแล้ว
โอ้ยยังนี่หน่อยหนึ่ง
ในสายน้ำฮะ ในสาย
อืมอืม
เอาโลด เอาโลดน้ำ หน่อยได้ เจ้าเมื่อเจ้าก็มาแก่งใส่กันคือเก่านี่ ในสายเห็ดน้ำหมากจะได้ไหมไง
ดอกขาวๆนี่หน่อยนี่
เอากุ้ยเอาเห็ดน้ำหมากสบอ
ก็
จ้า เห็ดไข่เหรอ เออพอก็ว่าอยู่เพราะว่ารังมันแตก
ใส่เบิ่งบาดเดียวกันนะ
อืม
นี่เห็ดไข่
โหดกจนหดหูหดดังเนาะสู้
ไปเบิ่งงูนี่เห็ดดังงูดังควายนี่
เข้าเลยมั้ย ยังอยู่เด้อเฮ้ย
ไม่ใช่
นี่
โอ้วิญญาณมันก็ยัง
นี่นั่น
อย่าใช้คำว่าวิญญาณ
เก็บมาเอา ในสายน้ำอย่าเผาน้ำต้นน้ำอย่าเผา
นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย
โอ้ยนี่
นี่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 
นั่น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 
นั่นนั่น นี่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 หนังวะ
ในใบตองนั่นอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เสียง
อืม
มันเหี่ยวไปแล้วนี่
ในสายน้ำเออมันคุคุลุคุโลนอยู่นะ
นั่นน่ะตัวขาวๆนั่นใบตองปื้อแล้วนะ
ใส่เฮ้ย
นี่ดิเฮ้ย
เฮ็ดหน้าแตกก็ได้
เอา
อันนี้เฮ็ดดินเฮ้ย
อืม
หน้าแตก
เออ นี่
อืมตัวนั้นก็นั่นนั่นนะขาวๆนั่นนะ
อืม
ใช่
อันนี้ก็เฮ็ดอันนี้เฮ็ดนัดแลเฮ็ดดังงัวอันนี้เฮ็ดดังงัวดังควายนี่เอ้ยได้ทั้งก้นลายก็ได้
อืม ในสนามอุ้ยอุ้ยพี่พี่
เดี๋ยวเฮ้ยไปดูบูจีบีอยู่นะ
เอากุ้ยเอากุ้ยเอากุ้ย
โอ้ยมันเหี่ยวเนาะ
เอากุ้ย
เอา เอาเฮ็
นี่น้ำ
พวกกินมัน
ดก็คือออกซะเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแน่นะคุลุคุโลอยู่นี่นั่นนะเฮ้ย
นี่เฮ้ย เออมันแม่นเฮ็ดกินอยู่บ่เฮ้ย
จัก
อืม
แม่นบ่เฮ้ย
นี่น่ะเหี่ยวจนเบิดเลย
แม่นบ่ละตุ้ย
แม่เฮ็ดกินอยู่
เฮ็ดดังงัวแม่น ลาวตอนนั้นนกคือแห่งวิญญาณมันก็กิน
เนาะ
จ้า
วิญญาณ นี่ดอกนึง
วิญญาณ
จ้า
นะบางไง นะดอกบาง
นะ
ลาว
ไง
ใส่เฮ้ย
ลาวนี่
อืม
ใช่เด้
นี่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 
นี่น้ำมาเก็บน้ำ
เก็บแต่ไหม
มาเก็บแบบ
ว่ามันเละหรือบ่ โอ้ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ ได้อยู่น้ำได้อยู่ไป หมดแค่นี้
สวัสดีจ้าเกี่ยวเขาแล้วแล้วกลับมา
สวัสดีจ้า
จ้า
รอหาเฮ็ดจ้า
มาเลาะหาเห็ดพี่น้องเอ้ยผมเกี่ยวข้าวไก่เกี่ยวข้าวมาเผาก้มเบิ่งเผาไว้มีเห็ดจ้า อืม
นี่เด้เฮ็ดแดงนะวิญญาณเฮ็ดแดงมันเล่ากินนี่นั่น
อืม
นี่เล่าเขากินได้ยัง
โอ้
อ๋อกินเลย
กินบ่นั่นก็ได้
กินแต่ว่าผู้ไทยบ่กินเด้อ
อืม
ผู้ไทยเห็นว่ากินกินก็กินเฮ็ดเป็นตะกินเด้อ
อันนี้ก็ยังกิน เนาะ อันนี้นะเฮ็ดสมาปีสมาเละ
เฮ็ดบ่เป็นตะกินก็บ่ได้กินเด้อ
จะมาไป
ในใส่นั่น มันเหี่ยวบ่หรือมันเป็นหยังอันนี้นะมันเหี่ยว
มันเหี่ยวเลยนะ นี่มึงเนี่ยนี่
อ่ะมันเหี่ยวเลยพี่น้องเฮ็ดนะออกอยู่ เออเฮ็ดออกแต่เฮ้ย เฮ็ดห่วยออกได้เฮ้ย
นี่ก็อ้อโอ้ย
อืม
เออไปชุบน้ำมันก็จะขึ้น
ถูก
เป็นเขาเอ้ยเน่าด้วยนี่เด้อเรือที่เสียมือ
อืม
จะเอาบ้าคาตี้เอามือโลด
บ่บ่ บ่ ตอนซื้อหมูแล้วเมื่อวานนี่สิไปกินอะไรไว้ เฮ็ด อืมมันนี่เลยแต่วิญญาณพูนอยู่ในทางนั้นก็มีพูนไปขี่รถไปเบิ่งอยู่พูน อืม บ่ขี่รถไป ขี่รถไปปลูก ได้เบิ่งเฮ้ยให้เบิ่งแน่ในถุงนั่น ได้ซำใด
ได้เพาะเกะ
นี่พี่น้องพ่อแก่งเด้อซำนี้ก็ได้นะจ๊ะกสิพูนแล้วพี่น้องจ้าขามครัวแล้วก็ไปพูนเนาะขี่รถไปเบิ่งในหันบ่ได้บ่ได้ก็มา
เกะเมือดเลยล่ะ
อืม มาจอดรถไว้อยู่นี่พี่น้องจ้าครัวนี่ก็คือครัวบ้านนาวา
แต่ว่าเขาเฮ็ดดังงัวเฮ็ดดินเฮ็ดดอกแบบนี้บ่อึดดอก
จ้า อืม
ที่นอนไปต่างกันไหน
ห่วยพองพี่น้องจ้าห่วยพองจ้านี่แหละห่วยพอง
ไม่ใช่ก็ได้ยังใช่อยู่ที่ใส่เสื้อ ชน
ฮะ เอา แม่นตีเห็ดไข่นะ
อืม
โอ้กู รถเหยียบพอแหง
ผู้เหยียบ
เออ เก็บเฮ้ยเก็บ แม่ตีเห็ดไข่
อืม
นี่น้อยๆอืม
โอ้ยแมนนั่นแหละเธอนะงามแต่
นี่กระตุ่มมันน่ะ
เบิ่งอันน้อยๆนะตัวปูติปีมันนะ
อ้าว
อืม
อย่าหาเห็ด
อืมอุ้ยนี่นะนี่นี่เห็ดนี่เห็ดนี่นะนี่นี่
มันกำลังผล
อุ้ยกำลังพ้นขึ้นมานี่นั่นนี่เห็ดจ้าจ้าจ้า
ไป
ไปพี่น้องไปพุ่นจ้าไปพุ่นละไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเห็ดเอียงอันนี้นั่น
เฮ็ดดีล้างแตก
เห็ดดินหนึ่งดอกจะสวยงามตามท้องเรื่องพาพายไปในนี้เลยจะนาจ้ะเออไปเฮ้ยไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้นั้นอืม
งามกระดอ ไปคุณก็บ่เอื้อนดอก
เฮ็ดออกผัดสิบ่ท่ายบ่น้ำไม่ใส่เฮ้ยอะกุ้ยมาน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 อืมแหละพี่น้อง
ตาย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 
ตายมามารอบค่ำพี่น้องอื
อ้
มแหละ
ในตีนนั่นสิเหยียบ
า
อุ้ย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 
แล้วนั่น
เห็นอยู
อุ้ยอุ้ย่
โอ
โอ้้ตาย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 พวกนี้
ยเห็ดนะจะมางามแต่ได้ดิ เห็ดก้อแดงเห็ดก้อแดง
อืม
คิดว่าไหน
เก็บเลยจ้า
หนึ่งสอง
ปูนคนเก็บ
สาม
งามไม่ได้เห็ดก้อเนาะ
อ้าวมืออื่นสิบ่ได้ลงหวยก่อนบ่เฮ้ยห่างหน้าเออเน่าซะบ่
อีกแล้วบ่
อันนี้นะอย่าคือซ่ามันเนาะ
อืม
อืม
อย่าคือว่าแม่นของจริงเลยนะ
เสือเด้อเสือเด้อถุงมันเด้อ
นี่
อย่าคือของปลอมแน่
นี่ตัวในถุงมันก็ได้
เนี่ย
เนี่ย
เห็ดออกจ้าเห็ดออกจ้า
เอาถือถุง
เฮ็ดเยอะนะ
อืมเห็ดกอแดงออกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันโต๊ะนี่มันเอามาของเยอะๆมันคือกล่องสีนี่
ผู้เลาะหาแถวแคมห้วยพี่น้องจ้าเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วก็คือเห็นเห็ดแล้วก็พากันมาเลาะเบิ่ง
ตั้งหัวมันนะเอาคือบ่เบิ่งตายทั้งเนื้อนะบ่เบิ่งบ่
อืม นี่ใส่น้ำนี่ใส่เฮ้ย
มันแตกแล้วละซะ
แตกแล้วเอาแตกแล้ว
แตกแล้วมันแตกแล้ว
มาแตะแล้วบ่ <laughs> คือโอ้
โอ้
ยมาแม่ขี้ตกได้
โพดโพมาโมมาแตกหนังได้ทีขนาดผู้
<laughs> เอาขี้ตกเพิ่นเอาขี้ตกมาดักไฟพี่น้องเอ้ย
เอาขี้โต๊ะก่อน
เอาอยู่บ่เฮ้ย
เอาโลดเอาโลด
นี่ไงผู้
มีแห้ง
เอาเลย
บอล
บ่
ทงอย่างใส่
เพิ่นหนังอะนะ
เอาว่าที่เอาขี้โจ๊กนั่งลงไปพอดี
คือบ่มีซั่นน่ะ พอดีกับต่อ
มองหนังอะจังแม่นว่าคักแต่แท้ดิ
จุกใจ
มีแห้งอยู่บ่เก็บขี้ตกนั่น
โอ้ในใส่ก็มีให้เรียบร้อย <laughs> อืม
ใช้ก็คุ้มเลย
อืมใส่กล่องโฟมเอาเห็ดออกซื้อ
เนาะมันชุ่มแล้วมันออกเนาะ
อืม อืมเลาะหาพี่น้องเอ้ย
ที่ชมกับพัด
อืมไปเลาะไปอีกทางหน้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ยอุ้ยนี่เห็ดหยังนี่นะ
นี่แหละเห็ดแดงนั่น
เอ้ามันคือเป็นจังซี่ซะนะ
แม่หน้ามันบ่มีใบตองปกมันแล้วมันหนายืด
มันหนาอยู่แห้งลีลอมันนึกว่านี่พี่น้อง นี่แล้วเก็บเห็ดปวกนั่นนี่แล้ว
ไม่ใช่
เอาเห็ดนี่
นี่เฮ็ดย่างยาวแม่นี่
อ้าวคือมันหน้าแตกแท้
มอมีใบตองปก อืม
ทำไมไม่เห็นนะ มันออกลายมันแล้วมันออกเบิดเรื่องนะ เพราะว่าพอทั้งเครื่องนะคือจะได้นะแต่มันเป็นเบิ้ง
เอาขอพัดมันคนอย่างนะ ไปเอาแม่รถนะจ๊ะไม่มีบอจะไม่นี่แล้วย่างไป เอาเอาขอพัดไปอันนั้นพกให้กันนะ
โอ้ เห็ดดอกนี่คือดอกใหญ่แท้
เอาพวกยังเนี่ยขอพัดไป
เห็ดอย่างน้ำ
ยังเนี่ย
เห็ดอีหยังนี่นะ
คุณดังงัวดังอีควายนั่นแหละ
แม่นบอกเห็ดไข่บ่วะ
เออเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่โอ้ดอกบักใหญ่เนอะ
ผูเคียเออเตอร์เห็นแล้วได้พี่น้อง เคียเออเตอร์เห็นเห็ดไข่
ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
เออ
ปะบนะห้ามืออื่นมาให้ใครบ่ เขาเกี่ยวข้าว
อืม
งามดิ อืมหอมเด้
มาอีกเลย
ไปบ่เฮ้ย
มา ปัญหาเห็ดนี่ฉันบ่คาดหวัง
เนาะ
อืม
ถ้าสิไปขาดวางให้เฮ็ดเดือดที่โซ่
ให้คือสติ๊กแม่จ้างแท้
อืม สติ๊กแม่จ้างวะในใสเออ
แดงคือสติ๊กแม่จ้างนี่เฮ้ย
มันบ่มี มันบ่มีผลแหละมันเหี่ยว
สวัสดีจ้า คุณไปเกี่ยวเข่าแล้วก็มาหาเฮ็ดต่อจ้า
จ้า
นี่เพิ่นเป็นอันสวยๆเพิ่นปิดหน้าปิดตา
นี่เนี่ยเฮ้ย อะไรได้เฮ้ย
ไปสิบอกเรียกเกี่ยวเข่า
เหลือแต่วิญญาณมันนะ
เป็นย่านเฮ็ด
โอ้ยมันบ่โฟกัสก่อนเลยนี่เออ นะสวยงามนะจ๊ะ บรรยากาศพี่น้องจ้าลมพัดวอยๆเนาะ
วิญญาณนะนะดอกนึงเป็นยังไงเห็นละโงกเฮ้ย
อือ เอาไปแกงได้ไหมเฮ้ย ให้เราโงกนะเฮ้ย
คนที่ละโงกทุกคน
หู อันได้ไหมเฮ้ย ให้เราโงกนะเฮ้ย
ดอกใหญ่อีหลีเอาทำไมเฮ้ย
ให้เราโงกนะ อันได้ไหมเฮ้ย อืมเนาะเฮ้ยให้เราโงกนะเนาะ
ละโง่
<laughs> เอาไปแกงสู้กันกินโลดเฮ้ยกันบอกกินน้ำตัวนี้นั่น หู กะเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดกินมีได้วะ เบิ้งนำหัวกับพี่น้องไว้ว่าสิใส่เบ็ดปูเบ็ดป่าให้เบิ้งกับมันบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ น้ำบกแล้วจ้าน้ำเบิดแล้วน้ำเบิดแล้ว อืม นี่ก็คือห้วยพองบ้านนาว่านะจ๊ะ
อันนี้มือตอนนั้นบ้านลายมันมีไปถูก
อืม
อันนี้เฮ็ดไทยค่ะบางตั้งนู่น
เอานี่
อย่างนี้เฮ็ดไทยนะคะฟังคุณ
อ่ะยังมาอยู่นะ
จ้ะ
ลูกพ่อมือตอนนี้ไปสู่บางอย่าง
เห็ดไข่ค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งปะ
เบิ้งนั่นนี่ก่อนกันค่ะ
ลมล็อกคอแล้ว เฮ็ดไตเปื่อยแม่นแม่นบ่น้ำเฮ็ดไตเปื่อยเนาะ
เฮ็ดหยัง ใส่
ไตเปื่อยนี่เฮ็ดไตเปื่อย
เบิ่งก่อนนะ
เฮ็ดไต
โอ้ยเฮ็ดเดะเฮ็ดนาแตกน้ำ
เฮ้
เฮ็ดนา
เอา
ยเออ
เต้อันนั้นนั่น
เฮ็ดนาแตกเอา
นะเฮ้ยดอกหนึงอีหยังนะเฮ้ยน่ะ มิดเบื่อบ่ตัวนะ มาเฮ้ย
ไม่ใส่
ดีในจะถามนะ เฮ็ดดินหลังแตกอันนี้พี่น้อง
เออมันจองหัวกันจอง นี่น้ำปุยลุยอยู่นี่โอ้
อุ้ยนี่ซื้อ
ชามดอกปุยลุยชามดอกเฮ้ยชามดอกนี่ปุยลุยอยู่น้ำกันนี่
จะเหมือนว่างามอยู่
เฮ้ยงามดี สามหรือสี่
สามจุ่มเดียวนั่น
สี่
สี่แม่นางนั่นอ้าโธ่ คากอลีพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพื้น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 
เก็บเอาเก็บเอา
อุ้ย งามแท้งามว่า
ของมือได้ก็งามงามมากินใส่นั่นนี่นะ
อืม
แกงนะโอ้ยนี่ตัวนี้เน่าเลย
หยัง
เฮ็ดนี่
เฮ็ดนาวบ่
ใส่ไม่แกง
ทางนั้นเด้
ไปไปชูไปด้วยเฮ้ย
ยังอาบแดดอยู่มันยังไม่ได้หยดเบิดมาตอนนี้มาขี่จะมาเฮ็ดออก
หมู่ใดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดขี้ ปัจจุบันตาดับ
วาสนาเจ้าเก่า
ยังก็
หมู่น่ะเห็นเฮ็ดเพิ่นน่ะผัดย่างไปผัดพ่อขี้คณะบาคนบ่มาน
คนว่าเอาพวกนี้ยังโกมซองๆไปเบิ่งอยู่นั่นนะ
อือ
นี่ดิแตะมันย่อยอยู่เฮ็ดนี่
เอาเอาเดี๋ยวไหม
เอา
นี่มันเน่าแล้วมันขึ้นมาได้นี่ไม่ได้เด้
มันเน่าแล้ว หมู่น่ะพ่อเฮ็ดเพิ่นน่ะพ่อขี้ ยังเพเรืออยู่เออ
เอาไปแห้งไปเบิ่งอยู่
ไปหาดมกินว่าเออแม่ห้องเจ้าของบอหรือว่าแม่ห้องอีนนท์บอ
ดมเบิ่งว่าผู้ชายกินขี้ผู้ชายนี่มันสิเป็นตาเซิงอยู่บ่
อืมนั่นบอ เฮ็ดออกเด้อว่าลอยมาหาเฮ็ดลอย ทีมมัดข้าวด้าน มาหาเฮ็ดพี่ กกไฮย่อนพี่น้องจานี่ก็ได้ เอาคือมีเสือกบ่เฮ้ยคือมี เขามีเสือกไผ่นี่นะผู้ได้เอามาไว้แถวนี้นะ นี่มันนี่พี่น้องเสือกไผ่ สายไผ่ อืม
ว่าแต่ว่าเฮ็ดให้เฮาพื้นเฮา
โอ้แบบได้ลายได้ตัวมันจุ่มสีแดงๆนะเนาะ
น้องเอ้ย กะยำแรงๆ
อันพูดตาดีไม่ตาดีตาดี
อืมผู้บตาดีแล้วก็ย่างไปแล้วก็เห็นโลดขี่นั่น
พูด
อ๋อมันต้องได้เสาะหาได้นี่เห็ดเนี่ยมันบ่ได้ขึ้นมาจะได้อุ้ยนี่น้ำ เห็ดอะไรเนี้ย อุ้ยมันตายมันเหี่ยวแห้งแล้วเห็ดเหี่ยง
มันเหี่ยวแห้งนะ
ไม่รู้ อืม
กวาดเดินวัด
อืม อืม น้ำก็ยังเหลือแต่ซ้ำนี่พี่น้องจ๋า มันบ่มีน้ำบกน้ำอันนั้นแล้วเด้อเออบ่มีน้ำมากแล้วเด้อจ้า
ก็อย่าบอกว่าอย่าขึ้นมาดับเด้อ
เออ เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดนะไซ
โอ้ยเหี่ยวแหละ
แดงกันซับซับปั่นลิปสติก
อาร์ต
ฮะ
แม่จ้า
นางท่วงว่าเป็นงู
ในใส่
เอาของเจ้าเหยียบเนาะ
อ่าเฮ็ดอะไรนี่นะ
อุ้ยเห็ดไผ่ดิปลูอยู่ที่หวดหวดอยู่
อะไรได้เฮ้ย
เอา
เฮ้ยพี่เห็ดอันนี้เฮ้ยเห็ดหน้าแตกนี่เฮ้ย
เลยพี่เลย
เห็ดหน้าแตกโอ้ยเอาไม้ไปตับจนมันล้ม เห็ดหน้าแตก
ในใส่เออเฮ็ดหน้าแตก
หน้าแตกนี่เห็ดหน้าแตก
มาเด้
นี่นะ
อทุกคนเด้อเก็บเพชรเดือนสิบสองเด้อ
อืม
เออเดือนสิบเอ็ด
เอาเลยได้
เอารถ
เฮ็ดจะเฮ็ดเฮ็ดจะเฮ็ดเฮ็ดออกอีกเลยทุกคน
เห็ดหน้าแตกหน้าตุ่ม
เอา เอาไปบอกเก
เอาพอโบเก็
บ
บพันย่างไปเลยบ่สู้
แผนกห้าแผนกเก็บ
นั่นนั่นบ่
อืม
อืมดอกไม้
แต่แม่งมันล่มเลยมันเข่าโอ้ยมันเข่าแล้วจะมันจะรอด
อืมนะเฮ้ยดอกใหญ่ลีลอ
ใช่
มาจ้ะ
อืมเก็บ
จะสิเก็บนี่เออโอ้โอ้โอ้
มันเหี่ยวเฮ้ย
มันเหี่ยวแล้วมันบ่มีอันนี้
เหี่ยวแต่ว่าเนาะเบิ่งดีกว่า
เขาบอกอ่านมัน
สวย
เขาเห็น
นะคะนี่
สำนีแหละมันก็งามก็ยัง
บรรยากาศยามแรงๆปลามงปลาไม้
เฮ็ดแต่เพื่อจะเฮ็ดให้เนาะ
อืม อืม อย่าทวงอย่าตื่นลูกเต้าเราก่อนเด้อมาหาเห็ดจ้า
ไม่ใช่ บ่เอา
นี่แล้วนี่บอลเห็ดปวกมาเอานั่นอุ้ยนี่เห็ดนี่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 น้ำแล้วคือย่างไก่เบิ่งเนี่ยนะคุลุคุลุอยู่นั่นเห็ดนั่น
เฮ็ดหยัง
จักเห็ดยังแหละเห็ดนี่
โอ้ย
ว้าย
ว้ายจะมาเป็นตากระสืบเลยเด้
นี่
<laughs>
เนาะ
โอ้ยเขาสะทูนบนมันนอนนี่นะ
เข้าให้กัน
เออ
ตามมันดีขอเขาเลย
นะเฮ้ย
ใจท่านนี้ได้ค่ะ
นี่แหละเห็ดปวกนะซูเทิร์นเราต้องมาหาในนี่รถปัญญามันออกนั่นนี่ในบอลตีนนี่
บ่ทันเขาดอก
มีใส่มันก็มีไปเบิดเฮ้ยเฮ็ดปวก
เข้าไปเบิ่งมันชุดเลยแม่ส่งมันหาเห็นหน้าแตกนะ
ไม่ใส่
ส่งแล้วนะมันบอกไปส่ง
เออส่งนั่นนะ
ไปค่ะ
ไป จะออกมาขำ
อุ้ยนี่คุยจิโร่เนี่ย
แต่ถ้าขึ้นไปเอาส่งส่งเพิ่มครัวน้ำจังไร
อืม
เนาะมีข้าวไปได้ยังไงมันจะดียังไฟ
บ่บ่
<laughs> พี่น้อง ย่างคุลุคุลุมาพัดวันนี้กล่องพรว่าสั้น
นี่กระโตกขาวมานี่ เออกันนั้นเลย
โอ้ละแล่นแปดสองหนึ่ง <laughs> อันผู้พามาแล้วก็ได้น้องพี่น้องอย่าท่วงอย่าตื่นเด้ออยู่ในหัวในหางกันให้ลบให้หลีกเอาเองเด้อจ้า ลูกเต้าบ่เห็นเด้อหลีกเอาเองเด้อ
อย่างเฮ็ดเกิดไง
ยังเฮ็ดเอือด
โอ้ยบ่แม่น
เอา
อะไร
บ่แม่น
ไม่ใช่
กอกข้อนั้นนั้น
กองพร
ว่า
<laughs> ท่วงบัดได้เหรอว่าใจจีวายบ่เฮ้ย อืมเก็บเอาเฮ้ย
ดินเฮ้ย
อืม
แม่นเหรอวะ
อืม
อยากแตกอยากยัง
ก็ให้ดินล้างแตกแล้วล่ะ อย่าได้เฮ้ยเอาอย่าได้เฮ้ย
ยังเฮ้ยยังโอ้ยกระเป๋ากระแก็บ
กระแตบคุณคุณเห็นกระแตบคุณ
อืม
สีแชมพู
สีแชมพู
สีแซมพูอืมควัดเอาควัดเอา
อืม
โอ้มีแต่กระเป๋า
อืมมีแต่กระเป๋า
ของแบรนด์เนม
ของแบรนด์เนมทั้งนั้น อืมเดี๋ยวนะเฮ้ยซักจักว่าใส่ได้อีกบ่จัก
สีชมพูออก มึงมาแปะนะกว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาจับบัตรหนึ่งหูหนึ่งหูหนึ่ง อืม เนี่ยเห็ดของเราวันนี้ก็ได้ นะจ๊ะอืมพอแกงนะพี่น้องนี่ก็บ่ได้น้อยนะจ๊ะ
พอแกงได้ทุกคน จ้า
ไปพี่น้องจ๊ะจะติดตามคลิปหน้ากันจากซอมบะเอื้อพี่น้องจ้าไปแล้วสวัสดีจ้า
ถ้าจะขึ้นโซนเทิง
จ้า